สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม สวัสดี ตอนเช้าๆสวยๆครับพี่น้องนี่เบิ่งบรรยากาศหนองน้ำกันครับพี่น้อง หลังจากผม ไปเฮ็ดธุระมา จักมือว่าพี่น้องสามมือ กับมานี่ผมกสิพาพี่น้องมาเบิ่งรอบครับผม นี่ครับผม รอบ อยู่ในนี่แหละครับพี่น้อง เจ้าของกล้วยเป็นว่าบ่แม่นกล้วย เหยียบเบิดแล้วบ่ <laughs> เอาพี่น้องอ่ะ เหยียบกะเหยียบย่างกะย่างครับไปเบิ่งกันครับ ใส่ไว้ประมาณเกือบโอ้ แม่ แม่ นี่ครับ กล้วยกำลังมึน ใส่ไว้ประมาณ เกือบเกือบโอ้สิบสิบกว่ามือเลยพี่น้อง สิบกว่ามืออยู่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับว่ามันสิถือปลาบ่ ก็บ่ได้มาเบิ่งโดน จักสิเป็นยังไงครับฝนตกมาใส่ก็ เสร็จแล้วจาก ธุระ การงานเรากลับมา เบิ่งกันครับพี่น้องว่า รอบที่เขาใส่ไว้สิมันบ่หาหลังครับใส่ที่ไปโดนเติบ ไปครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องเห็นครับ นี่ครับพอถือฝนก็เริ่มเขียวเริ่มหยังขึ้นมานะครับพี่น้องเห็นบ่ พูดนะ นี่ครับ บรรยากาศสวยๆครับอีสานบ้านเฮา เฮ้ยมันสิไล่ผมบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย คือส่งเบิดเบิด <laughs> นี่ครับ หาเบิ่งยากได้ครับบัฟฟาโลนี่ ไปครับไปเบิ่งรอบครับ โอ้พี่น้อง หญ้าจนบักขึ้นหลายครับปุ่น บ่ได้มาโดน หญ้าจนบักขึ้นหลายโอ้เป็นตาใส่เบ็ดแต่พี่น้อง เดี๋ยวเราหาเหยื่อมาใส่เบ็ดพี่น้อง หาเหยื่อมาใส่เบ็ดดีกว่า นี่ครับรอบเขาสิเป็นจังไดโอ้ <laughs> นี่ ใส่แบบนี้ พูดนะ จักสิเป็นจังไดเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งน้ำกัน เบิ่งกันเลยครับผม โอ้ย เอาพี่น้อง นี่ครับผม ปลาคอครับผมนี่ ปลาคอครับผมพี่น้องได้ปลาคอมาแล้วนี่ ปลาคอโอ้โตบ่ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องยามมันถือตะลายมืออยู่ครับปุ่น เอาครับ <laughs> หลังแรกถือว่าตัวหนึ่ง ถือจนแบบถือจนหัวแตกเบิดครับ เดี๋ยวผมเก็บกันครับ นี่ครับบอกเลยครับกล้วยนี่พี่แห้งครับผมโอ้หญ้าหลายแห้งฝน ฝนตกใส่นี่หญ้าหลายเลยครับพี่น้อง มาฝนตก นะหญ้าหลาย เอา ไปเบิ่งรอบหลังที่สองพี่น้อง หญ้านี่หูทางกินพี่เลยครับกล้วยนี่ห้าหกตัวอยู่นี่ พี่เลย นี่ครับหมอกล้วยนอน เป็นตะปามันเหล่นดีครับ ตะปาเหล่นดีครับ คุณครับผือสูงแห้ง พี่น้อง โอ้พี่น้องรอบผมนี่ น้ำเลิกขึ้นครับที่นี่ รอบจมน้ำนี่ครับพี่น้อง รอบบ่ได้อยู่หม่องเก่าได้อ น้ำท่วมโอ้หม่องนี้คือเลิกแต่ว่า โอ้ น้องเอ้ย รอบเขาไปใส่ระบาดที่นี่ โอ้เนี่ยครับพี่น้อง แบนเบิด <laughs> เออ แบน คุณครับพี่น้องแบน แบนเตะเตะ กล้วยเหยียบเลยนะ เอา ใส่ไปหลายมือหลายบดีตัวพี่น้อง เก็บก่อนครับ ไปครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วหลังหนึ่ง <laughs> เออแบนแต่แต่เลยครับพี่น้องเออ เดี๋ยวเราเอาไปซ่อมไปแก้กันครับ ไปแก้ไขได้บุ ที่เปียเล็บเปียดจังซั่น หลังนี้ก็บ่ยั่งอะพี่น้อง บ่ยั่งแล้วเพราะว่า คล้องกล้วย <laughs> โอ้ย นี่ครับ เพิ่นว่าอยู่ว่า เพิ่นว่ากล้วยเขามา รอบสิยั่งบ่ รอบบัวยั่งครับ รอบบ่เห็นเลย ใส่นอบาดที่นี่ เดี๋ยวผมหารอบกันครับ พี่ครับรอบ กระจายมาทั้งพี่โอ้ พี่น้องเอ้ย เอเล่ แบนเอเล่ มีปากกาตัวหนึ่ง ปากกาเข้ามาตัวหนึ่งพี่น้อง แบนแต่แต่ เนาะ ปากกาผมจะไปปล่อยสระผม เอาพี่น้อง ไปครับ จะต้องเอาเก็บรอบไปสอบก่อน โอ้พี่น้อง มองนี่ก็เอเล่ครับ ยันบ่ยั่งอยู่ โอ้ยคุณครับรอบปีนอังลางอังเลียงอยู่คุณ อ่าครับรอบ <laughs> นี่ครับเขาบ่ได้อยู่หลายมือ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับน้อง อือ อือ โอ้ยคุณนะ แปะเล็บเป็ด มาสิ เอาไปซ้อมเดี๋ยวบ่พี่น้องลองลองเอาไปเบิ่งครับ ครับพี่น้อง เรียบร้อยเบิดคู่หลังเลย เรียบร้อยเบิดเลยครับพี่น้อง ต้องหารอบให้พอก่อน นี่ก็เรียบร้อยครับพี่น้องเพราะว่า โอ้เห็นเลยว่ารอบอยู่ไสบัดที่นี่ โอ้ย มีหลังเดียวครับที่รอดพ้น ตัวนี้รอบก็บ่เห็นครับพี่น้องโอ้ย เสียหดรอบบัดที่นี่ ก็บ่เห็น นี่ครับมองไส้อยู่มองนี่ หามึงก่อน เรียบร้อยครับ แต่รอบก็บ่เหลือ โอ้ ซุ่มนี้จะสิแก่ได้บ่บ่ได้พี่น้องโอ้ ผมเอาลองเอาลองไปดัดเบิ่งครับสิเฮ็ดได้บ่ หลังที่บ่ มีแนวผ่านไปก็ ยังอยู่ครับถือแต่ว่าซุ่มนี่บ่เหลือหยังเลยครับพี่น้อง มุนเบิด <laughs> เบิดกันอุปกรณ์เฮา เอาพี่น้องเก็บแล้วมองนี่บ่คือแล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผลงาน ปลาคอหน่อยกับปลา เอิ้นปลากาผมอาจเสียวไปปล่อยครับผมแต่ว่ารอบผมพังเบิดครับ เหลือสี่หลัง เหลือสี่ครับผมเพราะว่า เสียเสียหลังหนึ่ง เหยียบห้วยเตะไปใส่ผู้นี้นี่ครับ เบิ่งกับสภาพ <laughs> ผมจะลองเอาไปไปซ่อมลองเบิ่งมันสิซ่อมได้บ่ซ่อมบ่ได้ก็ต้องทิ่มนะครับพี่น้อง จะซ่อมได้หลังสองหลังนี่แหละ ครับสภาพเป็นประมาณนี้แหละครับปลาโอ้ ถือตะลายมือเลย เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ก็ ใส่รอบกันนะครับก็คือว่าแหละครับมันก็สิมีแนวมาเหยียบของเขาเนี่ย <laughs> นี่แหละครับกล้วย มันเหยียบไปแล้วผมก็ใส่ไปหลายมือครับบ่ได้บ่ได้มาเบิ่ง ก็เป็นสิบมืออยู่เด้ครับมามาเบิ่งแบบ มาเบิ่งบ่ยั่งเลยบัดนี้ <laughs> อ่ะพี่น้องว่าเป็นยังครับ เดี๋ยวสรุปผลงานกันครับ อ่าครับผมพี่น้อง <laughs> หากินแบบบ้านๆกับผ้ามาเลาะเบิงรอบครับ แต่ว่ามุนเบิดครับพี่น้อง เหลืออยู่ <laughs> อยู่มีอยู่หลังหนึ่งมั้งครับที่บ่มุนแล้วก็ที่เหลือแบบถือเกียบหลังหนึ่งจักไปใส่ครับบ่เห็น ใส่ไปหาหลัง ก็ เหลือมาแค่นี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิลองไปซ่อมเบิ่งว่าสิ ว่าว่าสิได้บ่ บ่ได้ก็ต้องทิมครับพี่น้อง ก็ เสียดายบ่ได้เสียดายหยังนะครับปลาปลานี่หาได้อยู่แต่ <laughs> รอบหนึ่งหายากครับผมอันนี้ก็ให้เพิ่นสานให้ ก็ จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆที่เก่าครับพี่น้องก็นี่ครับผม เสร็จจากธุระหยังแล้วผมก็สิมาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ก็ ขอบคุณครับผมที่ยังเป็นกำลังใจให้กันครับผมก็ไปใส่ผมก็สิบอกพี่น้องครับว่าเออช่วงนี้ผมก็สิ ยุ่งติดธุระสิสิบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ กลับมาแล้วก็สิมา ถ่ายทอดวิถีแบบบ้านๆให้เบิ่งคือเก่าแล้วครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคือเก่าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ